สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าจะมีอะไร วันนี้ผมก็จะมีบทความดีๆของคุณยุทธพงศ์นั่นเองครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มีข้อความดีๆให้เรามาเล่ามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยกันว่าทุกวันนี้อาชีพผ่านมาหลายปีดีดักแล้วของเราเป็นอย่างไรนั่นเอง มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมยังเห็นว่าอาชีพขายข้าวแกงน่ะยังดีกว่าชาวสวนยางมาก ทำเสร็จสามารถขายแบบกำหนดราคาได้เอง แตกต่างจากชาวสวนยางกรีดแล้วเก็บแล้วจะไปขายก็ไม่สามารถกำหนดราคาได้แล้วแต่บุญแต่กรรม พ่อค้าเป็นคนกำหนดไม่สามารถทำอะไรได้ แปลกแต่จริงลองคิดดูนะครับ สมัยที่เจ็ดปีที่แล้ว ราคาน้ำยางสดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผมซื้อยางรถยนต์ได้ในราคาเส้นละ สามพันแปดร้อย บาท ยางเรเดียลนะครับ ปัจจุบันราคาน้ำยางอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผมก็ยังซื้อยางรถรุ่นเดิมคือที่ สามพันแปดร้อย บาทต่อเส้น พี่น้องชาวสวนคิดเอาเองนะครับ ส่วนต่างนะใครได้รับ ส่วนการชดเชยหรือประกันรายได้ไม่เคยตอบโจทย์ ลองคิดดูนะครับ งบประมาณที่ใช้ไป สามถึงสี่ สาม สามแสนล้าน สามปี สี่ปีที่ผ่านมา แล้วก็ยังอยู่ในวังวนเดิมๆ ทำไมไม่เอาเงินไปพัฒนาทั้งตั้งตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ โดยมีรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุน มีกระทรวงทบวงกรม เป็นผู้สนับสนุนเทคโนโลยีการผลิตคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้ขายและติดกับปัญหาข้อกฎหมายข้อไหนแก้สิครับ เพื่อปากท้องพี่น้องชาวสวนยาง ผมรับรองว่าชาวสวนยางจะมีชีวิตดีขึ้นมาแน่ๆ ผมเคยมีความหวังที่มีการเปลี่ยนแปลงจากสกย.สนับสนุนให้ปลูกยางอย่างเดียวมาเป็นกยท.มันจะดีขึ้นด้วยบริบทของพรบแต่แล้วที่ผ่านมาก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย คงจะต้องสิ้นหวังหมดหวังกันละครั้งนี้นะครับ นี่คือบทความดีๆที่เราเอามาเล่าบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องมา ลำพึงลำพันให้กันได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ หวังว่าจะมีคำตอบในวันข้างหน้าหรืออย่างไรก็แล้วแต่ แต่อนาคตก็ยังมีความหวังครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง